ก็สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่มาจากทุกทั่วสารทิศนะครับไม่ว่าจะ ภาคเหนือภาคใต้นะครับล่องกันมาล่องขึ้นล่องลงยังไงก็ขอให้เดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพด้วยแล้วกันนะครับ ผ่านมาที่นี่อย่าลืมคิดถึงกันนะครับขอบคุณมากครับผม มาชะอำก็ผ่านมาชะอำอย่าลืมแวะนะครับปั๊มลุงเท่งนะครับ ขาขึ้นกทมนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ เป็นเรื่องราวของ แหลงก็ทองแดงนะครับ
แรงก็ทองแดงแต่งตัวกุ้งบางบางสำเนียงขับคาไม่เหมือนกับคนกลุ่มไอเรามันเซ่อเซ่อชอบโนรานั่งรุทิ้งทิ้งชับทิ้งตุง ว่าโอ ว่าโอโอ
สวัสดีพี่ๆใน TikTok ด้วยนะครับ
ไม่เหมือนคนไฮโซที่แต่งตัวโกโกไอเรามันโลโซจูวัวข้างทาง จะมีสาวใดสาวในมาเดินข้างจูงวัวไปพรางพราง เดินข้างจนถึงรึน แกไปคิดคนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจลายๆไม่เลิศไม่รุกเหมือนอย่างใคร กินข้าวแกงข้างทาง แล้วใครอีเดินคลั่ง แล้วใครอีพันแล เด็กมันบ้านมีสิทธิ์ไหมที่จะของหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้าน จะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปามเคโรพวงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีหลักแท้เหมือนใครเข้ากัน ไม่เหมือนคนไฮโซที่แต่งตุกโกโกไอเรามันโลโซจูงวัวข้างทางจะมีสาวใดสาวในมาเดินข้างจะมัวไปพรางพราง เดินข้างจนถึงเริน แค่เป็นแค่คนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจลอยๆไม่เริดไม่รุกเหมือนอย่างใคร กินข้าวแกงข้างทาง แล้วใครอีเดินข้าง แล้วใครอีพันแล เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะของหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้าน จะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปาล์มเคโรควงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีหลักแท้เหมือนใครเข้า กัน แรงก็ทองแดงแต่งตัวบ้านบ้านสำเนียงขับขานไม่เหมือนกับคนกรุงไอเรามันเซ่อเซ่อชอบโนรานั่งรุงทิ้งทิ้งชับทิ้งตัว ว่าโอ ว่าโอโอโอ